สิย่างบ่ได้ <laughs> อีน้องยิงกันคัก อุดมสมบูรณ์หลายหมด <laughs> กินดีอยู่ดี หลานชายก็อยู่ผมนี่ โอ้ย แม่เอ้ย จะเป็นเขาอ้วนแฮง
ม่วนนี่ก็สิส่งไปให้พ่อใหญ่นี่ ส่งให้
ส่งไปให้พ่อใหญ่
ให้พ่อใหญ่กับเงิน 1,300
จ้า เงิน 1,300
ใส่ละยา
ยาก็ได้ตัว แม่อย่าลืมเผาด้วยคุณแม่ แอปเปิ้ลก็มีนะ ฝรั่งก็มีนะคุณแม่
มีนมกับขนม
เออ นี่ล่ะ ส่งไปเลย ขึ้นพ่อขึ้นแม่ มีผู้มาจะไปดีตัวแม่งขี้ท้อง แม่งบ่ได้ไปเบิ่งไปแยง
ก็อีแม่ก็บ่กินกันล่ะ พวกข่อยก็บ่กินกันล่ะ แม่ข่อยก็บ่กินกัน ยายกินเต็มอิ่มก็อีแม่
มาเทมา อย่าให้อึด อย่าให้อยาก อย่าให้ทุกข์ อย่าให้ยาก อย่าให้เจ็บ อย่าให้ป่วย มีแต่รวยๆ อย่าจน มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข
โอ้ย เอาลาบใส่
ทุกคนเด้อ ลาบ ลูกหลาน อย่าเจ็บอย่าป่วย ให้รวยๆ อย่าจนเด้อ ให้ร่ำให้รวย สิ่งของอันใดก็ให้หลั่งมาเทมา ใส่ใส่ ขนมนี่บ่ทันได้ใส่เนาะ แต่ลืมแนวใส่เด้ <laughs> มันหลายอย่างหลายอย่างลืมแนว
ไม่เอา ใส่ใส่ มันเหลือปุ๊บ
ขนมก็มีอยู่ตัว ก็เอามาอีกที่ขนม
มันอยู่ใส่
นั่นล่ะของแม่ผู้ เห็นบ่
บ่พอแล้ว ทำให้คือหมดแล้วล่ะ มีแต่บักหลายหนึ่ง เอ้ย ได้ใส่หยัง
ถ่ายรูปแสงเขาเบิ่งนึงวะ เฮาเฮ็ดแบบอุดมสมบูรณ์ทุกอย่าง บ่ให้อึด บ่ให้อยาก บ่ให้ทุกข์ บ่ให้ยาก บ่ให้ก้อยให้แซง ให้ร่ำให้รวย มีฮอดลาภ มีฮอดโชค มีฮอดลาภ ตัวนี้กบบ่นะ
กบ ทั้งกบทั้งปลาใส่กัน ปลาหมึก ทุกสิ่งทุกอย่าง หมากบกหมากเบกพวกนี้ หายไป หมากบกก็มี ข้าวก็มี หุ่นหมากไม้หมากไรเยอะแยะ โอ้ย หลายมาก
หลายอย่าง
หลายอย่าง หมากถั่วดินก็ลืมใส่ คุณแม่จ๋า ถั่วดินหนูลืมใส่
ใส่ตัวหมากเยอะไปก่อนค่ะ
กูทอดปลาซะอีกเด้อ มันจะแยะ ใกล้สิพอได้ ข่อยใส่เดี่ยวแล้วเด้ <laughs> มันสิยากอยู่ จบรายการ
บ่มีบักขามเนาะ
เออ บักขามเอาใส่ข้าวสาก ใส่ได้หลายคือกันนะ
ใส่เด้อ
ทั้งปิ้งปลา ปิ้งกบ ปิ้งสารพัดเพิด
ใส่ละ ใส่ละอัน
อยู่ในกินซ้ำนี่ก็แล้ว ข้างหน้าก็ยังว่าใหม่ เฮ็ดแม่มาสิเฮ็ดนำ บ่ได้เฮ็ดจักซา
ข้าวปุ้นบ่ได้ เที่ยหน้าอันข้าวสากต้องใส่
ครบหมดแล้ว บ่ครบสูตรแม่มีอยู่ ข้อยเลยบ่ใส่ มันต้องมีแต่เส้นซื่อๆ เว้ย เฮ้อ
มื้ออื่นนี่อยากให้เฮ็ดลาบไปอันนั้นจังหันนำเด้อ
เออ ลาบหยังล่ะ
เอาลาบนี่ล่ะนี่ ลาบหมูนี่ล่ะ
จ้ะ
ก็มีลาบไปให้เพิ่นก็สิได้กิน คันมีปลาหมึกก็ปิ้งไปนำ บ่หลายโตก็สองสามโตก็ได้ เพราะว่าเฮาใส่ในอันนี้ เฮาใส่ในข้าวสาก เฮาต้องให้พระฉันนำ เพิ่นก็จั่งสิได้กิน เอาข้าวสี่พาก็เอาสี่โต โอ้ย จิแม่กูแซ่บแล้วนี่ ลาวแฮงมักก้อยนี่ มักแฮงแท้ได้อีแม่นี่ มักกินก้อยตัวนี้ข้าวเม่า มักข้าวเม่า
ถั่วดินใส่ เดี๋ยวครบ
ข้าวต้มขนม
ก้อย ขนมฟัก ตัวนี้จบ ของข่อย <laughs> เรียบร้อย มะกล้วยแม่ เอาใส่เนี่ย มะกล้วย โอ้ย แม่ขอยลืมอันนี้